สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และแฟนคลับทุกๆท่านครับผม เจอเจอกันคลิปเช้าๆ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
อากาศสดชื่น
สวัสดีค่ะ ที่ลองมาสอนกับปู่เมื่อวานฝนตกแห้งที่มาสอนน้ำแจ่แต่ว่าน้ำท่วม บางงานกะน้ำเต็มเลยงานหน้าบางงาน
มาลองมึงก่อนพี่น้องว่าปูสิออกบ่
ลองเบิ่งก่อน
เต็มครับ
ออกบอกกับปู่
<laughs> ลองมึงก่อน
ลองเบิ่งก่อน อุ้ย ใช้กับปู่ ดูบ่ไต
บ่ทันเห็นอีปูจักตัวอยู่พี่น้อง
ตะกี้อีมนอยู่หยีมานำมนกับเท้ามานำบ่ได้
บ่มาเอิ้นมาแล้วบ่มา
เออมาแต่อาตานมาตาโดยหมาของตาโดย
อืม
เป็นรุ่นรุ่น นี่มันกำลัง
ออกอยู่นั่นน้ำขุ่นๆนั่นออก
แม่นจะจะตูมไปใส่ ใส่ ใส่ อ่ะคุณคุณมันต้มไปใส่อุ้นั้น
ใส่
มันลงมาเยอะขวน
เออ
อยากได้ไปดองดิ
ได้แล้ว ก็ว่าสิมาสอนเอาไปดองนี่ล่ะพี่น้อง
อืม ไง
บ่ได้ไปไต่เขียดไต่อึ่งดอกพี่น้องเมื่อคืนนี่ไฟบ่มี บ่ได้ชาร์จไว้เลย
ใส่แต่กบดำ
แม่น
ก็ยังว่าสายศาสตร์มันหาย
อืม ซื้อใหม่
หรือไม่ มันไปใส่ แม่นบอกมันออกเนี่ยอุ้ยดินเกนเกน
แกนก็เพิ่งตกมื้อวานนี่เนาะบ่ทันได้ซึมดินทันเปื่อยอยู่เนาะ
เกนอยู่ มันไปใส่ มันออกจากหูมันไปทางไหนวะ
มันเป็นตาได้ดองบ่ล่ะเฮ้ย
นี่มันออกมันเหลืองอยู่หูมันมันออกยัง น้ำท่วมดังมันแล้วมัน
ถ้าน้ำขุ่นน่ะออก
เออ
ปูออก
แต่มันไปใส่มันไปไปอื่นบ่ไตมันต้องเห็นปกตินี่
ก็ยังวะ ปกติหันมานี่มันต้องเห็นโตเลยเด้พี่น้องลางเทื่อก็อยู่นำคันแท้
สงสัยสิ
ลางเทื่อก็ไต่อยู่นำคันนาจังซี่
บ่มีคนมาเงี่ยงดอก แต่ว่ามันไปใส่
เนาะ แปลกเนาะ โอ้ยอากาศสดชื่นดีพี่น้องครับยามมื้อเช้านี่ ประมาณเจ็ดโมงนิดๆตอนนี้
ฝนตกแล้วก็สุ่มซ้ำรอเก็บเห็ดผมเห็ดเพิ่งคาม
นี่ ใกล้แล้วครับเห็ดเผิงขมใกล้แล้วคาดการณ์ว่าเว้ากันมื้อคืนนี่บ่เกินสิบมื้อออกแน่นอน เห็ดเผิงขมครับ
มันบ่ทันออกเลย
นะ
อืมมีแต่ตัวหน่อย
ตัวน้อยก็เอาไปก่อนได้ห้าหกตัวก็พอได้ดองอยู่ดอก
ให้เบิ่งสิลองเบิ่งก่อนว่าจุกมันมันออกบ่
แม่น ดองพอได้ใส่ส้มตำ
มันออกบ่กันแท้
ใกล้แล้วพี่น้องอดใจรออีกสักนิดหนึ่งหลายท่านอยากเห็นการเก็บเห็ดแล้ว
นี่ว่าสั่นมันบ่ทันออกจากหูอีหลี
นะ
อือ
จกซะนะ
นี่
อ่า
มันเหลืองๆลีลอลีลอนี่ อือ ดู โตมันกำลังสิไตออก โอ้ย มันบ่ทันออกต้องรอมืออื่น บ่
วบเรียบร้อย
นั่นนี่ เนื้อยังแข็งอยู่มันต้องจุก บ่ทันออก
จวบ จวบ จวบ
อืมมันบ่ทันออกเลย
จกนี่ก็ระวังเด้อพี่น้องบ่แม่นหยังเด้น้ำมันสิฟงเข้าตา
ของผงเต็มอันนี้นี่ นั่นบ่ทันออก
นาน
ออกก็ดีจังหนึ่งคือว่ามันบ่ทันอ่อน
กบห้องตัวละ
กูพี่พอ
<laughs> กบในกระชัง เออนั่นนั่น
เปียก เออ มันบ่ทันอันนี้อยู่
หันหน้าหนีแล้วอย่าไปซองน้ำหู เอาเอา เอา
เออมัน
เอา
แกนเลย
โอ้
โอ้ยงานนี่บ่มีน้ำ
ยปั่นปั่นจอน้ำบาดาล
มันบ่ขึ้นเลย
มันเลิกบ่
เลิกดีโอ้ยอีพอ ฝ่าลายเร็วแท้ เออ เออ
หรือว่าจำแขนมันดิเฮ้ย ได้ยัง โอ้ย
มันก็บ่ยอมออก
ผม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 ถือขี้ต้ม ตกผงยัง ขาดแท้ๆละคันแท้บ่เหลือดอก
บ่ออก นี่ เปิดเบิด อ่าเด็กอะ มันแลนออกอยู่ มันอยากออกออกมา ออกสิเรา ออกมา อืม อืม นี่ มันข้าอยู่เอ้ยดินกับแกนแกนยังแกนอยู่
ดินบ่ทันได้ดูดน้ำปานใด
นี่
มื้ออื่นพุ่นแหละดินจังสิเปื่อยดี
แม่นมันมันก็สิออกนำ
แม่น
เดี๋ยว หอดโตมันเหลวมันหัก อุ้ยบ่บ่จับบ่ได้ง่ายขี้ดินมันแกนมันแบกบ่ได้
มันแก่น
ก็บ่ยอมแล่นออก บ้าบ่ได้เบี้ย
ห่าวโด่งๆในแลนลงทง เรียบร้อย
นี่
ทำนี่ก็พอดองแล้วล่ะครับนี่
ว้าว
จักตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัว หูใดมันเจียนไหลเฮาก็ผ่าน
นี่มันเห็นโตมันแล้ว เออ
เห็นนะ
เออ
เห็นนะ
เดี๋ยวโอ้ยดากเปียก
หยุมสั้นดังมันขึ้นมา
หยุมอะไรแล้วโมเมนเขียด โอ้ยบอกเรื่องเขียดจะได้เด้ถ่วมเบิด
<laughs> ว่าสิแจ้งพี่น้องอยู่
เออ
อยู่ห้วยนี่ก็คิดว่า
น้ำไหล
น้ำมีในห้วยแล้วล่ะครับก็คือว่า
ตัวแม่ตัวนี้
หันบ่แห้งก็บ่ได้หาอีกครับหันแห้งจังสิได้หาเขียดอยู่ห้วยหม่องมื้อวานนี่
โอ้กำลังอันนี้ แกงออมใส่บักบัวบักย่างเสียบ
อืม
ๆโอ้เมื่อยเครื่อง มันตัวนี้เลิก
มันเลิกบ่เอา
นี่มาวานเอาป้าน้ำชายายเหลานี่ จุกเลยติ
จกบ่ได้แล้วแบบนี้ ขึ้นขวยนี่ขุดใหม่เด้นี่
แม่น
มันบ่มีน้ำหุงมัน ดินบ่เปื่อยมันแก่น
เฮ้ยอีบุ
จกยากอยู่
โอ้ มันมีน้ำนี่ โอ้
เรียบร้อย กำลังสิออก
เออ
เห็นคนย่างมาแล่นลิดลงหูเลย
หูก็บ่ใหญ่สั่งเฮ้ย
ตัวน้อยวางซั่น
ไหนจกสองนิ้วก็บ่ลุก
โอ้ย
เห็นตัวแล้ว
เห็นตัวแล้ว
อื
คือสิเห็นตัวนี้อยู่ในน้ำ
ตามือ ถ้ามือมันเห็น
นะ
ออกมา อย่าเสียนี่
จวบ
แม่
ฮ่าฮ่า
อุ้ย อืม ไหนละมัน แม่คังแท้ๆนาน แม่บ่คังดอก แม่พอดี
อ๋อ ลุยต่อพี่น้อง พักกินข้าวเรียบร้อยแล้วกินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้วลุยต่อ
มาบ่องไม่นี่มา
จ ก
อืม
ต้มดีปะ
ฮะ
ต้มดีปะ
ต้มดีอยู่พูนตะคูดแล้วหมานบ่ล่ะ
ตะควร
หมานบ่
ปูเลี้ยงอย่าไปเอา
หล่อตัวเหล่า หยัง
เฮียง
ออกบ่ มันจังได
ยังคือสิเลิกแท้
คืออีหยัง
อุ้ย
หูหูมันตัน เอ้ย บ่มีติ้งขิง
ห่วย ไป
น้ำท่วมดังเพราะแห้งจะได้จังบ่ออก
โอ้ยมันหายใจในน้ำได้เนาะปูเนาะ ท่วมเบิดพี่น้องฝนดีอยู่ครับเมื่อคืนนี่โอ้ยฝนแห้งอยู่
มา
ถ้ามันตันก็แสดงว่าหูมันสุดซ้ำนั่นว่ะ
อู้นี่เด้นี่เด้
แล้วก็มันออกพอยังหูนี่
พอแล้ว
บางหูก็ออกครับบางหูก็บ่ทันได้ออก
อืมนี่ นี่
นาน ตามจริงมันต้องหันมันออกนี่มันสิไปขอนกันอยู่หม่องมุมคันแท้
กำแจ้เออ
น้ำแก่งานหน้า แต่ว่านี่มันน้ำหลายครับมันก็ลวงไปเบิดแล้วไต่ยางเล่นเซ้ยเล่นน้ำไปเรื่อยๆละปู
ที่ งานนี่นี่หูสุดยอดเลยได้นี่
แม่น
หลายหลายนี่
นั่น
นี่
นี่ครับกินง่ายๆ ฝนตกใหม่ๆนี่มันปูยังเหลืองอยู่เด้อพี่น้อง
เหลืองอยู่
แต่ถ้ามีน้ำขังไปโดนๆนี่มันปูเพิ่นสิเริ่มเศร้าเหลืองแล้วสิเริ่มมนเป็นเทาๆค่ำๆแล้ว แต่ว่าณตอนนี้ยังเหลืองดีอยู่
ดูบ่
นี่ครับลุ้นกันหู้นี่ จวบ จวบ
นี่ อุ้ยดากเปียก
เห็น เห็นตัวยัง
หืม ต้นต้นนี้เห็นโตง่ายๆเลย
น่ะ
เออต้นนี้ก็จัง
กับบางหู้ก็เลิกบางหู้ก็ตื่นเนาะ
เนาะ อู้นี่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 
เอา หู้นั่นบ่คือเอามาเอาหู้นี่ นี่ล่ะหู้นี่ล่ะหวยขึ้นอยู่นี่
ออกบ่มันผวดเลยออก ผวดเลย นั่น
มันรั่วเลยเห็นบ่
อืม
มันรั่วแสดงว่าออกแล้วสุดยัง
สุดเลย
สุดแล้วก็ออกแล้ว
โอ้ย
ยัวยัว เออนี่ล่ะตัวตัวซ้ำนี่ล่ะดองพอดี
ไม่อยากแม่มันดอกมันนะ
หอดยังเฮ้ย อยากแน่อยากแน่จักน้อยก็ได้ดอก
ก็จกบ่ได้พอง
ได้จักตัวแล้วตะคุณ บ่ได้จักตัว
จังละว่าบ่อยากแม่ เดี๋ยว
เห็นโตมันบ่เฮ้ย
มันแคบ นี่มันโตมันแต่นี่ขึ้นกำลังดันขึ้น กำลังอ่อยอุ้ย
น่ะ
เออนี่สองโตซ้ำนี่
จังสั่นว่านะเออ จักตัว
ผูก็เมีย นี่
อยู่เป็นครูเลย
อืม
นี่ให้มันได้
เออ
ให้มันได้จังซี่บ่เจ็บอดเอา มันมีจักโตแล้วเฮ้ยฮู้นี่
อุ้ยตัวแม่
น่ะ
นี่ อุ้ยสิเฮ็ดแบบเขาตำลูกขิมแหมน้ำนัวๆแหมคืออยากแบบนั้นแหม
นะ ตำแบบส้มตำเลยนะ
เออดองดอง
เอาเอาปูเป็นเส้นบักฮุ่งเลย
น้ำ คล้ายๆว่า น้ำตั้มสมหุงอ่ะแหละหักแต่ว่ามีแต่กับปู
เออ ส้มตำปูดองของแท้
แต่อ๋อหูแล้วเขาเอิ้นนี่หยัง
อิหยัง อิหยัง
เหลาปูนาดอง
น่ะ
อือ
เหลาปูนาดอง
แมนเห็นเราคือน้ำลายเอือกเอือก
เอา
อู้มาเดียวกวน
อดอดอดใจรอก่อนพี่น้องเดี๋ยวให้ได้ไปดองมื้อนี้ก่อน
มาเดียวกวนกู มาเดียวกูกูพูดพ่วงเลย
ได้แล้วนะ พี่เอามาใส่คู่พี่ตะคุณ คลิปสบายสบายครับมื้อนี้
ห่อนอยู่
เล่นน้ำเย็น ขาเย็นแข้งเย็นมือจักหน่อย
ความจริงอ่ะ อยากใส่ผ้าขาสั้นเสื้อแขนสั้นนี่เลย
แม่น
อยากดับ
เว้ยแม่นตั้งน้อยๆนี่ปหนึ่งปสองปสามนี่ แตกสวดสวดแล้วพี่น้องอยู่งานหน้านี่
นี่บักหอย
เล่นน้ำนี่แหละ
ก่อน
เอาแข่งกัน แข่งกันแข่งกันผู้ใดได้ก่อนได้ปูของผู้นั้น
นี่
เรียบร้อยไปเอาของปูตะคูนมาเฮ้ยเฮาชนะแล้ว <laughs> เอา เอา แข่งกันอีกแล้วพี่น้อง
นี่ยายบ่มาเราไป แย่ไข่มดแดง
แม่นครับ
โทรไปหาเรา
มื้อนี้ตากับยายไปแย่ไข่มดแดงครับ
ใหญ่ๆกันทำมาหากิน
แม่น ได้ยังเฮ้ย
บ่
น่ะ
แม่มึงกูบ่อยากหรอก
หาเขียด
เขาเขากูจกง่าย
นะ มือสาวจ้งง่ายเลยจะโตเยอะ
ยี่สิบกว่าโต
นะ
แล้วตัวมันหลาย
ไปแล้ว
ที่มันหลาย
ตื่นตื่น
หน่อยสุด แม่มันหรอกคู่หน่อย
หูน้อยจกยากเนาะตะคุณเนาะ
ตั้งไหนเลยบ่หูหนอ เห็นแล้ว
ขึ้นมา
อืม นี่
ขึ้นมาขึ้นมา
นี่
ขึ้นมา เอ
นี่ตัวแม่
อ
ตัวแม่
มันเหลืองอุ้ยหุยละตัวนี้
เห็นบ่
เห็นครับ
เห็นหอยมันบ่
บ่ครับ
นี่เห็นบ่ตัวไหนก็ตื่นๆตัวไหนก็ลึกๆ
ได้ยินครับได้ยินอยู่
อืม
อืม
ตัวผู้ตัวแม่มัน
รุ่นตัวแม่
แม่ อืม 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 ทางมันลงไป
ออกแล้วออกแล้วขึ้นมาแล้ว
ไหน
เห็นตัวมันขึ้นมาเลยว่าหัน
นะ
ครับ
อุ้ยนี่เด้นี่เด้
นั่นนั่น
เออ
หันยอกน้ำยอกน้ำอัดอัดเข้าไปนี่ปูสิแล่นออกเอง อืมมีแต่ปูแม่
โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่
นะ
ปูของแม่บุญ โอ้ยแม่แหละ
ใส่
นี่เดี๋ยวก่อน
ล่างกับปิ้งออก
นี่
อู้
แม่คังเขาเอิ่นแม่คัง
อืม นะ งามงามงามตัวนี้ อืม
ว้าย มันคือเหลี่ยว พี่ โอ้ยตัวนี้แหละ
ตัวเดียวกัน
เออ ออกมาละ เออเออไห
อือฮึ
หนีบเอามันอยู่ กระดองมันปัวเลยไหพี่
นั่น
ทางทางทางลง
<laughs>
นี่ เออ พี่พอ พี่
โอ้ปูแม่สมหูอยู่หูบักไง
ตัวแม่คัง
นี่ <laughs> ฟังเสียงโจกโลดพี่น้อง
ทางน้ำลงไป
เหรียญออกมา ว่าท่านออกเว้ย
ออกแล้ว
น่า ออกบ่
จาก เนี่ย หาสิ่งที่อยากกินนี่แหละพี่น้อง
แม่นครับ
หาสิ่งใจปรารถนาออกมาแล้วกำลังออกมา
จับมันออกมา
ออกมาแล้ว
จับออกมา
นี่
เออปูแม่อีกแล้วพี่น้อง
นี่ โอ้ย ได้แล้ว อืม อืม
ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ
ก็บ่ใหญ่ปานใด
นะ
ตัวเมีย
เออสำนีละพอดีเว้ย
อุ๊ย มาเต้นดอกมันเป็นเขียด
อืม
เพื่อ
เอา ยอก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 เราปล่อยถิ่มไว้จะเข้า
ในกระแทในกระแทเปอร์เซ็นต์ใดมันสูง
ปล่อยหันบัว คือเป็นมิดมิด
ออกบ่ตัว ออกมา ออกไปเถอะ
พอ อืม อืม ระวังตอหญ้าเด้อ
โอ้ย มันออก สัตว์เจ้าสุด มันออกแต่พ่อมันโบเรนออก อืมไอ้ขี้พ่นสวดอยากลองเบิ่งเห็นตัวมันบ่
เห็นแล้วครับ
มือใหญ่มันจกบ่ถนัดดอก ง่ายจกตัวเดียวพอ
นี่ลงไปเลิกเลยมัน โอ้ยพี่
ไอ้มันขึ้นมาแล้วบ่แม่นบ่
ขึ้นมาแล้ว
อ่านได้จ่อยนี่นะตัวโจกได้
ครับ นี่แหละ
โอ้ย
อืม
อยู่พังกระแทเอาง่ายกว่า
แม่นแม่น
เจ้ายางไปเอาน้ำนี่ก็ได้สิบกว่าตัวละ
ดีแล้ว
มันโลมกลัวมัน
มันเอาง่ายครับ
มัน หยอกน้ำ ไปเดี๋ยวมันก็ออกมา
นั่นได้อีกแล้ว
เนี่ยง
โจกก็ไปโจกอยู่หม่องขวยมดแดงเนาะตะคุณ แต่ว่ามดแดงหูจะคว่ำนี่เนาะแถวนี้มันบ่กัดคนเนาะ
แต่ก็ปูเมียเลย
ปูแม่ละมันดี
อุ้ย
อืมเหยียดขาขิงยิงเลย
ตัวนี้มันขาต้มอยู่
อือหือ
ปูผูตัวนี้
ปูหรือแม่
ปู
ผูอีดี
หูแล้วค่ะพี่น้องว่าเช้าจังไดเอาในพังกระแท จุกเอาจุกเอาเลย
โจกเราดัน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 บ่ต้องโจกหอดโต
พูด เครื่องคู่ล่ะ
โตก็สิแล่นออกมา นี่ได้ดองแล้วครับนี่ดองกระปุกหนึ่งพอดีนี่อันนี้
ต้อง
นี่
กินให้คุ้มค่า
เอ้า มดแดงกัดอยู่นะตะคุณ
ไม่เห็นกัดข่อย เป็นหยังจกกับผู้ตรงยิงเขียวยิงกลาง
แปลกดิเนาะ
เออทุกคน
กัดเขียวยุ่มดากโจกเอาเดี๋ยวสิแม่นหยัง
อืม ออกมา อืม
ว่าหนึ่ง
นี่เออ ตัวนี้ดันออกมาไง
น่ะ
อือ อืมโอ้มันสอดกันมาเท่าผีก็มี เอาออกก่อนตัวนี้ เดี๋ยวก่อน สอดกัน
อืม อันหูซ้อนกันจกหูเดียวก็พอเลย นี่สองโตแล้ว
เออ เออ เออนอนอยู่นี่เอง
ถึงเลยวะ
นี่ เบิ่งผูแม่ผูแม่แม่แม่หลายกลัว
แม่นครับส่วนมากมีแต่
ปิดตู้มันแล้วเดี๋ยว
บ่แม่นลอยออกแล้วบ่เฮ้ย
ตัก เสื้อก็ร้อยออกได้บ่หู
อืมในที่สุดก็ได้ เก่งเก่งเก่ง
ของ มันเวลาสอนอันนี้ บ่อยากได้หอดกระปูได้ บ่แม่นหนามัน
บ่เอาอีหลี
เออ
คันบ่แม่นหน้ามันก็บ่เอาครับปูนี่
มันแม่นหนาที่มันมัน
แม่นครับ นี่บางตัวก็เอาง่ายครับ บางตัวก็อยู่ปากรูบางตัวก็ออกมาแล้ว
มันโตก็เตรียมโตออกเลย
บางตัวก็อยู่ตื้นบางตัวก็อยู่ลึก เห็นตัวแล้วพะนะพี่น้อง บางบ้านเพิ่นเอานี่ฝนตกใหม่ๆนี่ เพิ่นเอาได้พูดละกะละมังเลยเดะ
ผู้ดะนะ
แม่นครับ
ผู้ดะกะละมังเลยนะ
ได้พูดละกะละมังเลยล่ะ
ไปเหี่ยงบ่
บ่ให้มันไต่ขึ้นจั่งซี้แหละ
ไต่ขึ้น
ยามมันไต่นั่นนะแต่ว่าอันนี้มันบ่ทันได้ออก
เออปกติเขาก็ว่ามันอุ๊ยอิหยังอะแคบ่
ไส
ปูน
<laughs>
ปูน
เออเนาะ
งานงานนั่นเมีย
พู้น โอ้ยมีบักหลายหม้อง
งานนั้น มางานนี่มันเป็นดินเหนียวแล้วมันแห้งแห้งบางทีเข้ามา
มันแห้งมันเป็นเขิบ
เป็นฟองอากาศ
ครับ
มันบดสิออกมันก็ย่อมจำนวนออก
น่ะ
แต่ด้วยดี ไหนๆยัง
ได้แล้วครับนี่กระปุกหนึ่งแล้วนี่
บ่อยากได้หลายๆไหม มันบ่ค่อยห่อนปานใด อยากได้หลายๆซ้ำมันมัน มันออกมาบ่ นี่ อืม
<laughs> ปูผู้
อืม
ผู้เก่าคือเก่าเนื้อหลายเนื้อแน่น แม่นลอยออกแล้วติ
นั่นว่ะมันก็ว่าจับได้ละได้ หมด
หาย
โอ้
อืม
มานำก่อนกี่ดี
นี่ล่ะ
เกือกละแหละพี่น้องเอ้ย
เปียกหมดแล้วล่ะ
หนึ่ง
หนึ่งตัว สองตัว
โอ้ย
เยี่ยมมากเลย ขุดแหน่จกแหน่พี่น้อง
ตื่นแล้วมัน
ครับ ขุดก็สิง่ายจักหน้อยแล้วก็ติดติดตื้นอีกนะ อืมขุดง่ายครับเป็นตม ปูก็สิบ่ลึกนำ
ออกแล้วคุณหาย
ออกแล้วนะ
เออภาษาก็ไปนั่งขีดตุ่ม ใช่
หายแสดงว่าออกแล้ว
มาเด้อพ่อละวะ ให้โจกโดนเติบหากบ่ได้ทาย ซอยกันโจกบองนี้มันตื่น หูสวนกันอยู่ติ
แม่น
เอาให้ได้สมอยาก ตอนกลบ่ได้กลหนาที่กล
ปาดของ
บ่ฮู้ว่าบ่งนี้มันมีหลาย
ข้างใต้แกนเนาะ
ตอนมาหาอีหลีดมาหาเขียดจังหูว่า บ่งนี้ฮู้กับปูหลาย ใหญ่ๆแล้วก็มาบ่ฮอด
แกนแกนหม้องนี้แกน
นะได้แล้วเออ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 ค่ะพี่น้องมาเบิ่งเบิ่งได้หลายแล้ว จะกินไปเพียงซ้ำนี้เลยเด้อค่ะพี่น้องหิวน้ำน้ำเบิดแล้ว
<laughs>
จกกับปูหมานหมาน
เออ
ลุยบักยางคักเลยลุยจน นี่แหละสมอยากกินเบิ่งติล่ะ อืม เบิ่ง อืม
อืม
นี่นี่ไม่ออก เบิ่ง ลาไปก่อนสำหรับคลิปจกปู จกปูหลังฝนตกเด้อค่ะเด้อหลังฝนตกใหม่ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ลาไปก่อนครับคลิปนี้พี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับดูแลสุขภาพกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อขอให้แคล้วคลาดจากปลอดภัยขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิดกันสุขุสุขคนครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
หิวน้ำ